เอาใครดีวะ เอานาคอสดีกว่า อันนี้อันตรายสุดละ ร้อยลิง ร้อยลิง เออ นั่นแหละ หวังว่ามันจะไม่มีนะ เชี่ย เอามวยมาเล่นอีก มึงคิดได้ยังไง โอ้ย ว่ากูโดนต้องแพ้แน่นอนเลย เฮ้ยมีปลาไหลด้วยว่ะ เชี่ยมีปลาไหลด้วย แบนด้วย แบนยิ่งกะตีแรงด้วยว่ะ โอ้โหเยี่ยม อ่า เอามาซะจัดเลยนะมึง ก็ได้ ทาร่าแม่งเลย เดี๋ยวดูก่อน นั้นต้องให้ยืนเลนนานน่ะ จะได้ช่วยได้ ซัพพอร์ต เกราะแทง เอาเกราะแทงกัน ใช้นี่แหละ โอ้ยลุงมาว่ะ ไอ้เหี้ย งอ support ไม่ทันว่ะ ถ้าไป support เนี่ยมันก็จะดีสบายแหละ ถ้าออกลางก็ดีนะ แต่ว่า เอาเกราะแทงยืนไว้ก่อนแล้วกัน ขนาดเล่นมวย ขนาดยังเล่นนักฆ่ายากมากเลยมวยเนี่ย มีวัตเตอร์ไฟแล้วก็ไอ้นี่ พอได้อยู่นะ ก็ยอ เออ ปลาหมึก ถูกละ แวนแม่งก็มาว่ะ โอ้ยง่วงเลย เฮ้ยมา โดน เฮ้ยเชี่ยเชี่ยแรงแรงแรง ถอยเลย ถอยเลย สวยเลย กูสู้ไม่ไหว เข้าหน่อย เข้าที โอ้ย เชี่ยตาย กูจะตายแล้ว ขอโทษ เพื่อน ถอยมา เชี่ย เกือบตาย เกือบตายเลยมึง
Nope.
ฮะ อีกแล้วเหรอ ปิดแจ้งเตือนแม่งเลย ไอ้นี่มาบ่อยมากเลยมึง กูจะไม่ใช้อย่างนั้นเลย ถ้ามึงใช้มาเนี่ยเป็นเรื่องเร็วนี้ เชี่ยไม่โดน เออ มาพอดีเลย เคลียร์มาหน่อยดิ เชี่ย เคลียร์คลิป เฮ้ยเฮ้ย เอาได้นะ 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 เอาไอ้ปลาหมึกอะ เฮ้ย เอาไอ้นี้ก็ได้ เอาไอ้ลงเลย เอาลงเลย ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ ถอยเลย ถอย ถอย เฮ้ย ปลาหมึก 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 เอา เอา เอามาเลย เฮ้ย ไม่ได้ว่ะ ถอยเลย ถอยเลย โอ้ย เชี่ย เชี่ยแรงจัด แรง ไม่เอาเดี๋ยว ออกเกาะแม่งก่อนเลย อยู่ไหม อย่าลืมออกของซับ ซับนะ ซับ ทำไมอะ เชี่ยเอ้ย แรงโพด ถอยเลย ถอยเลย กูตายนะ กูเกือบตาย ขอบคุณ ขอบคุณ เกือบตายแล้วไหม เฮ้ย ไปช่วยบอลก็ได้นะ ช่วยบอล ช่วยบอล เคลียร์กลางด้วย เคลียร์กลางด้วย ต้องเปิดไหมใช่ไหม โอ้ย เคลียร์ล่างหน่อยเดี๋ยวไปเคลียร์บอล โอ้ยเชี่ยละโดนแวน เออ thank you เอาเอาเลย เรียบร้อย เอาไอ้หมอนี่เอาไอ้หมอนี่เอาไอ้หมอนี่เออ ไปเคลียร์ล่างไปเคลียร์บอลไปเคลียร์บอล เคลียร์กลางด้วยเดี๋ยว เดี๋ยวไป carry เดี๋ยวดันตามไป ถอยมาก็ได้นะถอยมาถอยมาถอยมา carry ถอย บัตเตอร์ไฟ เออ เอาเอาเอามันเอามัน เอ้ยเอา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  เออ เฮ้ยกลางกลางกลางเคลียร์กลางพี่ เอากลางเอากลาง เออไอ้เชี่ย โอ้ยสตันเยอะ โอ้ไม่ได้วะ ถอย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  เฮ้ยมวยมันถอยมาเลยเดี๋ยวมึงตายแล้วเว้ย เชี่ยไปสู้เลยนั่นไหนตาย กูเตือนแล้วมึง ไหวไหมถอยมาก็ได้บัตเตอร์ไฟ เชี่ย เคลียร์กลางด้วยเคลียร์กลางด้วย เออ เฮ้ยบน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 ใครยัง โอ้ไปเคลียร์เอง เออ เคลียร์กลางไปก่อนเด้อเดี๋ยวกำลังดันปน เดี๋ยวดันบนก่อน เชียร์นามาละ เคลียร์ไปก่อน เดี๋ยวกำลังดันอยู่ อุ้ยแรงเชี่ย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 ตายเกือบตาย หนีเลยกูหนีเลย ไอ้เชี่ยกูไม่รอดว่ะ กูตายแน่นอน เชี่ยเออ ว่าละ อุตส่าห์เล็งบนไว้แล้วเนี่ย ตายก่อน เชี่ยได้มังกรอีก มาหลอดไปเอามังกรดิ เชี่ยเอ้ยตีกันใหญ่เลย เข้าไปเลยเข้าไปเลย เอาไอ้ตัวนี้เลย เออ เอาเลยเอาซ้ำมันเลย เชี่ยถอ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 ยแวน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  ถอยมาถอยมา ถอยมาก่อน แม่งไม่ถอยมาอีก บอกให้ถอยก็ไม่ยอมถอย แล้วใครซับเอากูนี่แหละซับ กูแทงยังไงอ่ะโอ้ กูบอกให้ถอยถอยเยอะโพดมึงสู้ไม่ได้หรอก เชื่อกูนี่ โอ้ยไม่ได้ถอยก่อนถอยก่อนเยอะไป เยอะเยอะเยอะ เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลย เอาเอาเคลียร์อยู่เคลียร์อยู่ เชียเอ้ยวาลอด เออเออเออเชีย กูถอยละ เออ วอเตอร์ไฟเอาเลย นั่นแหละเคลียร์เลยเคลียร์เลย เหลือใครวะเหลืออีกสองตัวนะมั้ง ทาร่าไม่ซับเหรอ กูเป็นแทง กูไม่ซับไม่ใช่ซับกูเป็นแทง มึงดู เคลียร์คลิปมังกรที จะซับยังไงกูเป็นมังกรกูเป็นแทงกูไม่ได้เอาซับ อะไรวะ จะไปทำไม โอ้ยเจริญ จะออกของซับก็ไม่ทันหรอก ไม่มีใครซับจริงดิ อ้าว ก็จริงอะสิ ใจใจกูทำอะไรนี่ เฮ้ย เอานะ เชียร์ละ โอ้ยเชียร์ เอาไม่ได้ละ เอาไม่ได้ เอาไม่ได้ มวยมวย เอาเข้าหน้าเลย เฮ้ยเชียร์ไม่ได้ละ เยอะไป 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 เอาได้นะ ถอยมา ถอยมา เอาไอ้ปลาหมึกก่อนเลย เฮ้ยไม่ได้อะ ไอแวน ไอแวน เออ โดน ถอยเลย ถอยเลย ไม่ไหว ไม่ไหว ออกของมันไม่ทันว่ะ ตีไปก่อนเด้อ รอ cooldown รอ ultimate skill ก่อน เลือดคงไม่พออยู่ โอเค เดี๋ยวซับให้เด้อ ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวก็ชนะแล้ว ช่วยกันก็พอแล้ว ไม่ต้องหรอก เชียร์แวนมาว่ะ เอาไปเลนบนเลย ไปเลนบน เอาให้รุนได้จบ ไปเลนบน เลนบน เอาไม่ให้มันจบจบ เคลียร์บอลเลย เคลียร์บอล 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 เคลียร์กลางก็ได้นะ ไปได้สองทาง เคลียร์ละ เคลียร์ละ อะไรอะ ออกกลางได้ใช่เปล่า เออ เออ ใช่ใช่ แต่แตะบนแตะเราเด้อ ซับไม่เป็น โอ้ย มีต้องซับก็ได้ แทงก็ซับอ่ะก็ได้ มันก็เล่นตัวที่มันถนัดถนัดก็ได้ ใช่ใช่ ใช่ก็เวอร์แล้ว มึงก็เล่นตัวที่มันถนัดถนัดสิ เอ๊ะว่ามีใครมาแบบๆอยู่ กูคิดเองวะ ว่ามันอยู่แถวๆนี้นะ กูเห็นแวบๆ เออ คิดไปเองวะ โอเค ไอ้เชี่ย เข้าจนได้ ถอยเลย ถอยเลย ไอ้เชี่ยไม่ได้ละ โอ้ ตายก็ได้ ไม่น่าเข้าเลย ถอยมาก็ได้นะ ถอยมาเลย โอเตอร์ไฟ ถอยมา ถอยมา เคลียร์เลนมังกรก็ได้ ไอเทมอัพหมดหรือยัง ไหนของโอเตอร์ไฟวะ อ๋อไปเอาตังก่อนก็ได้ ไปเคลียร์คลิปเคลียร์อะไรก็ได้ carry carry ไปเลนไปเลนกลางด่วนเลย เคลียร์ป้อมเคลียร์ป้อม ด่วนด่วนด่วน เอาไอ้หมอนี่ไอ้เชี่ยไม่น่าเข้าเออ เอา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 ไปเลยเอาเลยเลยเลย เคลียร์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 คลิปเคลียร์คลิป โอ้ยเชี่ยไม่ได้แล้วถอยเลยถอยเลยถอยเลย ผ่านแหละได้อยู่ เอ้ยเอาไปเรื่อยๆเด้อ เอาที่มันไม่รู้ตัวน่ะเดี๋ยวมันเคลียร์บนละบนเริ่มเคลียร์คลิปละ เชี่ย เชี่ยแรงโคตรถอยเลย ถอยเลยถอยเลย เชี่ยจะแตกแล้ว ไอ้เชี่ยโอ้ตาย เอ้ยเชี่ย โอ้ย ไอ้ปลาหมึกแม่งดันกูเฉยเลย กูกำลังจะไปขัดจังหวะไอ้ห่าปลาหมึกแม่งดันกูก่อน เกือบจะได้แล้วไม่งแพ้ก่อน แต่ก็ทำดีแล้วอะ